<laughs> ทาสคนใหม่
เหล็กสะกดธาตุพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
ดี
เหล็กสะกดธาตุคืออะไร
มันจะสะกดให้เราเป็นทาส ด้วยการประทับตาบนหน้าผากของเรา เหมือนกับทาสพวกนั้นไง แล้วถ้ามันตีตาบนหน้าผากเราเมื่อไหร่ เราจะไม่มีวันหนีออกไปจากที่นี่ได้อีก
ไม่ ฉันไม่ยอม ยังไงเราต้องหนีก่อนที่มันจะทับตาเรา
จับมันไว้แน่นๆ เฮ้ยปล่อย
<laughs> ต่อจากนี้ไป เองต้องเป็นทาสของข้า ไม่ว่าจะตื่น จะนอน จะเป็นผี เองต้องอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ถ้าเองคิดจะหนี เองจะถูกทรมานจนตาย <laughs>
เส้นทางเข้าหมู่บ้าน น่าจะเป็นทางนี้
ต่อจากนี้ไป เอ็งต้องเป็นทาสของข้า ไม่ว่าจะตื่น จะนอน จะเป็นผี เอ็งต้องอยู่เป็นทาสรับใช้ข้าที่หมู่บ้านแห่งนี้
ฝีมือเองมีแค่นี้หรือไง ฮะ
เฮ้ย
ข้าจะมอบรางวัลให้กับเอง
รางวัลอะไร
คนที่ยอมเสียสละเพื่อผู้อื่น คือผู้ชนะที่แท้จริง ข้าจะเปิดตาที่สามให้กับเอง เองจะสามารถให้ผู้อื่นเห็นอดีตชาติได้ เพียงเองตั้งจิตให้มั่นและเป็นสมาธิก็พอ
ท่านเป็นใครกันแน่
พวกเอง ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
มันหายไปแล้ว
พวกนี้ไม่ใช่คน พวกเรา รีบออกจากที่นี่กันเถอะ
BUGABOOINTER